สวัสดีครับ ผมโอ Car Butler ครับ
ผมเบิร์ด Car Butler ครับผม นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Toyota Alphard สองจุดสี่ Hybrid นะครับผม รถคันนี้นะครับมีความพิเศษยังไง นะครับข้อแรกเลยคือรถคันนี้เป็นรถเข้าศูนย์ตลอดรถมือเดียวนะครับมีคนขับดูแลส่วนข้อเสียของเขาเนี่ย ทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาได้ดูแลแก้ไขอย่างเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเช่นหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยทางเจ้าของเปลี่ยนศูนย์เลยนะครับสอง rack ไฟฟ้า rack ไฟฟ้าเจ้าของเขาก็เปลี่ยนศูนย์เหมือนกันนะครับ
สามแล้วครับผม
สามระบบ เอส อาร์ เอส ครับผมการลื่นไถลของรถคันนี้ค่อนข้างจะ น้อยคันที่จะเจอแต่ก็ถ้าเจอก็ต้องเปลี่ยนทางเจ้าของเขาก็เปลี่ยนเข้าศูนย์เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัวนี้ประหยัดสุดๆแน่นอนเพราะว่าเป็นรถไฮบริดมันเข้ากับช่วงสถานการณ์ในช่วงนี้แน่นอนเลยครับผม
สำหรับตัวเจ้า Alphard นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ก็ทุกคนทราบกันอยู่แล้วครับผม Alphard ในเรื่องขึ้นชื่อเรื่องของความสะดวกสบายเป็นรถเจ็ดที่นั่งไม่ว่าจะใช้ในครอบครัวหรือว่าใช้สำหรับผู้บริหารนะครับ ซึ่งสำหรับรถคันนี้เป็นรถของผู้บริหารเก่านะครับ ก็เจ้าของหนึ่งมือขอย้ำนะครับ เจ้าของแกล้งใช้หนึ่งมือมีคนขับรถดูแลอย่างดีเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมคันนี้ ก็ต่อไปนะครับสำหรับคันนี้ ได้ผ่านการตรวจสอบจาก Car Butler เนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้า รายการนะครับ เราใช้เครื่องมือในการตรวจสอบก็คือเรื่องของเครื่องวัดสีนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่ารถคันนี้มีการชนหนัก หรือว่าพลิกคว่ำมาแล้วหรือเปล่านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีเรื่องของเครื่อง โอ บี ดี ซึ่งเครื่อง โอ บี ดี เนี่ยสามารถเข้าไปส่วนตรวจสอบในส่วนของสมองกลรถนะครับ ว่ารถคันนี้มีความผิดปกติของเครื่องยนต์ช่วงล่างส่วนไหนหรือเปล่า เราได้ผ่านการตรวจสอบตรงนี้หมดแล้วนะครับนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพามาดูว่า สำหรับรถคันนี้ เป็นตัว keyless นะครับ เปิดปิดด้วยกุญแจได้นะครับ มีตัวปุ่ม push start นะครับ เบาะสามารถ memory ได้นะฮะ อ่าด้านนี้นะครับจะเป็นพวกระบบป้องกันลื่นไถลนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ก็คู่มือการใช้งานมีมาครบเลยครับคันนี้ สำหรับคู่มือจากศูนย์โตโยต้านะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถศูนย์โตโยต้าและเข้าศูนย์ทุกระยะมีประวัติขอย้ำนะครับ เรามีประวัติในเรื่องของศูนย์การเช็คระยะ แล้วก็ประวัติประกันภัย ตรงนี้เราสามารถตรวจสอบมาให้ลูกค้าได้เรียบร้อยแล้ว คือทำให้ลูกค้าอุ่นใจได้เลยครับว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ต่อไปครับ เรื่องความสะดวกสบาย Alphard นี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะ ประตูไฟฟ้าต้องมีครับ จุดหลักนะครับ ประตูไฟฟ้าหลังคาต้องซันรูฟคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับผม อันแน่มาเจอพี่เบิร์ดอีกแล้วครับ เป็นไงบ้างครับด้านใน
ภายในนะครับผมภายในตัวนี้จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ด้วยฟังก์ชันมาเต็มมีทั้งตัวเบาะปรับไฟฟ้านะฮะทั้งสองคู่ทั้งทั้งคู่เลยนะครับผมมีตัวรองน่องนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวรองเท้าด้านล่างนี้อีกอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผม ส่วนด้านบน จะเป็นหลังคาซันรูฟนะครับผมแล้วก็เป็นแอร์ออโต้นะฮะมีจอมาให้ด้วย ครบครันครับผมด้วยความสะดวกสบาย เดินทางไกลนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมสบายแน่นอน ครับผม
ผมสำหรับเจ้า Toyota Alphard สองจุดสี่ วี คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เบิร์ด
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับผมคันนี้นะครับผมใช้เงินออกรถเพียงแค่สองแสนบาทนะฮะค่างวดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับผมไม่ได้เยอะมากสำหรับรถตู้นะฮะอเนกประสงค์ขนาดนี้เป็นรถไฮบริดด้วยราคารถป้ายแดงอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่คันนี้ออกป้ายแดงเลย
ป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณสามล้านแปดนะครับออกศูนย์
โอ้โห
Toyota Thailand
บอกได้เลยครับว่าครึ่งต่อครึ่งสำหรับคันนี้นะฮะถ้าจะเอารถคันนี้ไปเนี่ยผมว่า คุ้มหนึ่งเลยราคาน้ำมันตอนนี้นะฮะสองแล้วก็เป็นรถไฮบริดด้วยสามเนี่ยรถคันนี้เข้าศูนย์บริการ
ครับ
ตลอดเอาไปแค่
ครับ เติมน้ำมัน
ครับผมเผื่อไม่ต้องเติมไฟฟ้าอย่างเดียว
อืม ครับผม โอเคครับสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อรถคันนี้ทาง Car Butler นะครับ
ครับ
สิ่งที่ลูกค้าได้รับสำหรับรถคันนี้ก็คือ คันนี้เป็นแพ็กเกจโก
ได้อะไรมั่งครับพี่
ของทางคาร์บัลเลอร์โหได้เยอะมากครับ
ได้อะไรมั่ง
สิ่งแรกที่ลูกค้าได้รับนะครับ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลฟรีเคลือบแก้ว
ครับผม
หนึ่ง ครั้งนะครับ
อืม
มี cashback ให้สำหรับลูกค้าซื้อคันที่ สอง ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ใช้ตอนไหนครับไอ้นี่แบ็คซื้อรถคันต่อไปกับเราใช่ไหมอ๋อ
นะครับ ซื้อรถคันต่อไปใช่ครับ
หมื่นห้าเลยเหรอพี่
ใช่ครับ ได้ส่วนลดรอไว้เลยนะครับ
อืม
ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
โอ้
พูดรัวๆหน่อยครับ เพราะมันเยอะมาก
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมเพราะของแถมเราเพียบ
ครับ เยอะครับ ของแถมเยอะจริงๆนะครับผม
ครับผม
ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เรามีบริการส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโล หรือ
อืม
ในช่วงโควิดแบบนี้ครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถ เรามีบริการ call วิดีโอคอลให้ดูนะครับ
ใช่ครับดูรถกันก่อนที่จะตัดสินใจเรามีทางทีมเซลล์รอรับอยู่ตลอดเวลา
ครับ
คือโทรมาปุ๊บไม่สะดวกมาปุ๊บพี่ยกหูบอกว่าอยากดูรถน้องแต่พี่ไม่สะดวกมาเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอไปให้หรือว่าวิดีโอคอลให้ดูได้เลยครับผมรถของเรารับประกันคุณภาพทุกคัน
ครับ เป็นบริการ
นะครับผม
Butler Virtual Service นะครับก็คือดูรถเสมือนจริงกับทาง
ครับผม
Car Butler
สุดยอด
หรือ ถ้าลูกค้าอยากจะดูจริงๆ เรามีส่วนลดค่าบริการรถยกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับยกไปให้ลูกค้าดูถึงที่เลย
โอ้โห
นะครับ
มันมีที่ไหนอย่างนี้เนี่ยโอ้
คุ้มมาก คุ้มมากจริงๆครับผม
ครับผม
ก็ยังไงถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะครับตามนี้นะฮะ
ครับผม
หรือมาดูที่โชว์รูมเรา Car Butler อยู่ที่ถนนกาญจนานะครับปากซอยสวนผักนะครับผม
ครับผม ครับผม
search Google ง่ายๆเลยครับ Car Butler ขึ้นเลยนะครับผม
Car Butler เลยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามพวกเราทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆของทาง Car Butler ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับแล้วพบกันครับ